สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับบจก Sub Air Engineering Solution นะครับผม เราจะมาพูดถึงหนึ่งในอุปกรณ์ของ Air นะครับตัวใหญ่นะครับที่เรียกว่า Potential Relay นะครับที่ผมหยิบมานี่นะฮะตัวสีขาวและสีดำนี่คือ ตัวเดียวกัน แต่ตัวสีดำนี่คืออุปกรณ์ที่เสียนะครับสำหรับตัวสีขาว ทางด้านซ้ายมือนี่นะครับก็คือ อุปกรณ์ที่ดีนะครับ เราจะใช้ Smart digital multimeter ของ HABOTEST นะครับรุ่น HT124B+ นะครับผม ในการเช็คอุปกรณ์นะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า ตัวอุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะครับ ชื่อ Potential Relay นะครับผม ก็จะเห็นว่ามี ตัวเขาเรียกว่า 3ARR 3A 4 A3 นะครับ ใช้กับอุปกรณ์ที่ ต้องการกระแสในการสตาร์ทคอมเพรสเซอร์สูงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแอร์ของ 36,000 BTU นะครับ เป็นแอร์ 3 ตัน นะ ครับรุ่นเดียวกันนะฮะ แต่ตัวสีขาว การผลิตออกมาใหม่ก็เป็นสีขาวนะครับ ซึ่งมี ขา อยู่ 3 ขานะครับ นะพลิกเข้ามานะครับ สำหรับ ตัวนี้นะครับว่าการตรวจเช็คดีเสียยังไง เดี๋ยวจะพูดถึงในลักษณะของขาที่มี 3 ขาก่อนนะครับ potential relay นี่คือ ขาตัวหนึ่งจะเป็นขา 5 นะครับ ขา 5 ตัวนึงก็เป็นขา 2 นะครับ แล้วก็เป็นขา 1 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีทำหน้าที่เหมือน สวิตช์นะครับ ซึ่งเราจะเช็คด้วย Smart digital multimeter นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขา 5 และขา 2 นะครับ ตามวงจรก็จะมีขดลวดเพื่อรับกระแสและแรงดันสูงนะครับ อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมี ค่าตรงนี้ต้องตรวจเช็คนะครับ สำหรับตัวขา 2 และขา 1 นะครับ และขา1นะ ก็จะเข้าไปต่อเชื่อมโยงกับตัว cap นะครับ run นะครับ แล้วก็ cap start นะครับผม cap start compressor นะครับผม cap start com นะครับ cap start com ถ้าดูตามวงจรนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวขา 5 และขา 2 นะครับ ก็จะต่อด้วยขดลวดที่รับ กระแสสูงนะครับ ในขณะที่ กระแสสูงเนี่ย คอมเพรสเซอร์จะเป็นแบบพวกลูกสูบนะครับผม คอมเพรสเซอร์มักจะเป็นพวกคอมเพรสเซอร์ ประเภทลูกสูบนะครับ ใช้กระบอกสูบนะครับผม ในการผลักเข้านะครับ ตรงนี้เป็นคอมเพรสเซอร์ประเภทลูกสูบนะครับผม ส่วนในโรตารี่ก็มักจะไม่มีนะครับ เพราะว่าโรตารี่นี่กระแสต่ำนะครับ คอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบนี่กินกระแสสูง ในส่วนนี้ก็จะเป็นวงจรลักษณะนี้นะครับ ก็จะดูได้นะฮะว่า ผมดูตัวที่ชัดๆนะครับ ขา 5 นะครับ ขา 5 จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วขา 2 นะครับ แล้วขา 1 นะครับ ดูขา 1 แล้วขา 2 แล้วขา 5 นะครับ การตรวจเช็คเรามาเปิด Smart Digital Multimeter ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องเลือก Select ไปที่ค่าโอห์มนะครับ กดไปที่ค่าโอห์มนะ กดไปที่ค่าโอห์ม เราก็ใช้ ผมจะตรวจค่าขา D ก่อนนะครับ เราก็จะตรวจ ขา 1 2 นะครับ ก็จะขึ้น เป็นหน้า contact นะครับ contact เราก็จะขึ้น 00 นะครับ ดูดิจิตอลก็จะขึ้นนะครับ 00 นะครับ เป็นค่า 00 เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจิ้มใหม่นะครับ ก็จะเป็นค่า 00 นะครับ ค่าที่หน้า contact สัมผัสถึงกันนะครับ ก็จะเป็น 0.0004 นะครับ อาจจะเป็นของดิจิตอลที่มัน ยังไม่นิ่งนะครับผม ตรงนี้ก็โอเคนะฮะ ถ้าถึงกันหน้า contact ก็จะ 00.00 นะครับ ซึ่งตัวนี้ค่าความละเอียดก็จะมีจุดทศนิยมนิดหน่อยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีค่าโอห์มขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 15.33 K โอห์มนะ แสดงว่าตัวนี้นะครับดีนะครับ ตัวนี้ตัวที่ดีเนี่ยจะต้องมีค่าโอห์มนะครับ ตรงนี้ได้ 15K นะครับ 15K โอห์ม แต่ตัวนี้ก็จะมีหน้าสัมผัสถึงกันก็จะเป็น 0.000 นะครับ มาดูจุดตัวที่เสียนะ ตัวที่เสียเนี่ย ตรงนี้จะเป็นขา 5 นะครับ ผมจะวัดขา 1 และ 2 ก่อนนะว่า contact ถึงกันหรือเปล่านะครับ ถ้าถึงกันจะต้องเป็น 0.000 นะครับ วัดก่อนนะครับ ไม่ถึงกันนะครับ สังเกตว่า 0. L ตรงนี้ก็คือยังไม่ได้แตะกันเลยนะครับ แสดงว่าหน้า contact นี้เสียนะ เดี๋ยวมาดูขา 5 และขา 2 ก่อนนะครับ อยู่ที่ 14.57 K โอห์มนะครับ แสดงว่า contact ตัวหน้าที่ 2 ตัวนี้ ไม่ถึงกันนะ ไม่ถึงกัน เพราะนั้นโอกาสที่จะทำให้คอมเพรสเซอร์ไม่สตาร์ทก็แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันขาดจากกัน ตัวที่ดีนะครับ มาดูย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะ ตัวที่ดีก็คือขา 2 กับขา 1ต้องถึงกันนะครับ ต้องถึงกัน นะ ต้องเป็นค่า 0.00 เลยนะครับ ต้องค่าเป็นค่าจุด 000.06 นี่คือ contact ถึงกันนะครับผม อาจจะมีค่าที่ นั่นบ้างนะครับ แต่ต้องวิ่งเข้าไป 0.00 นะครับ นี่เข้าแล้วนะครับ คือ 0.000 นะ เดี๋ยวผม จิ้มใหม่นะครับ อาจจะมีค่าเล็กน้อยที่ เป็นของนะครับโอเค ตรงนี้ก็คือจะสรุปได้นะครับว่า ตัวนี้นะครับหน้า contact 1และ2เนี่ยไม่ถึงกันนะครับ ทำให้การสตาร์ทของคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบไม่ได้นะครับตรงนี้เสียนะตัวดำ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะให้ความรู้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครต้องการสนใจสำหรับHABOTEST ตัวนี้นะครับโมเดล HT124B+ นะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็ดูที่ใต้ลิงก์ได้นะครับที่เพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับลองดูใน Shopee นะครับผม ซึ่งราคาค่อนข้างถูกมากเลยนะครับตอนนี้ ครับ สำหรับวันนี้ก็มีการเสนอคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ